ค่ะ เชิญซินดี้ค่ะ
ขอน้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะ เจริญธรรมครูรู้ทุกท่านและพี่น้องจิตอาสาและผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ชื่อปภาดาจีนมะเริงค่ะ อายุห้าสิบปีค่ะอยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้าน โรคหายฉับพลันได้ไหมคะดรนิดหน่อย มันมีหลายเรื่องเนาะ ขอขอโรคหายฉับพลันนะคะ เมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ก็ซินดี้ก็รู้สึกว่า แน่นท้องเนาะแน่นแน่นจุกมากเลยจุกขึ้นจุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปไปรดน้ำต้นไม้อยู่ ก็คิดว่า ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะไป รดให้เสร็จก่อนจะไปดีท็อกแต่มันก็มันก็แน่นขึ้นแน่นขึ้นนะไม่ไม่รู้ว่ามันแน่นขึ้น มันหายใจไม่ออกกันเนาะทีนี้ ทีนี้ซินดี้ก็ก็ทนนั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรก็วางใจไงเป็นอะไรก็เป็นแล้วก็ไม่ได้สนใจไงก็กะว่าเดี๋ยวรดต้นไม้เสร็จก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีลูกค้าอะไรอย่างนี้ต้องรีบรดต้นไม้ก่อนเนาะก็ ก็รดไปก็แน่นท้องไปก็จุก แล้วมันก็ร้อนนะร่างกายร้อนมากเลยนะมันแน่นมันแน่นขึ้นมันแน่นขึ้นมาร้อนทีนี้ซินซินดี้ก็ รดพอรดก็ยังไม่เสร็จดีหรอกก็ยังไม่ได้เก็บสายยางอะไรก็รีบวิ่งเข้าบ้านนะเพราะว่ามันแน่นนะมันแน่นมันจุกทีนี้ก็รีบเข้าบ้านนะทีนี้ซินดี้ก็ ก็ไปดีท็อกแหละก็ว่าคิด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 ออกอย่างเดียวดีท็อกไว้ก่อนเพราะว่ามันรู้สึกมันแน่นแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นแล้วมัน มันร้อนนะร่างกายมันร้อนเหมือนสงสัยพิษมันจะดันออกเพราะมันมันแน่นนะคะมันมันมันหายใจไม่ออกทีซินดี้ก็ไปก็ไปดีท็อกพอไปดีท็อก ไปดีท็อกเสร็จเออ มันโล่งมันโล่งแบบว่ามันมีความสุขกันเนาะมันว่าเออค่อยเชื่อเนาะเฮ้น่าจะมาดีท็อกตั้งนานไม่ต้องไปไปไปทรมานไปรดต้นไม้เสร็จก่อนเนาะแต่ว่าก็ก็อยากอะเนาะก็อยากให้มันเสร็จเสร็จไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รีบไปคราวนี้ไปไปดีท็อกเสร็จมาเออมันสบายดีว่าโอ้โหทำไมมันโล่งขนาดนี้มันโล่งทีนี้มันนึกได้เอ๊ะเราเรากินอะไรไปวันนี้เรากินอะไร ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ วันวันนั้นอ่ะซินดี้กินแอ ผักปังผักปังลวกโรยเกลือแล้วก็ฟักทองอ่ารู้แล้วรีดร้อน ฟักฟักทองสามชิ้นน้อยๆเอ๊ะแต่ว่าหรือว่ามันมันต้องร้อนเกินแน่นอนเพราะว่าผักปังมันก็เย็นนะเนาะใช่ไหมคะรีดเย็นนะผักปังแต่ว่าก็ผักปังมันมีน้อยแต่ว่าฟักทองก็ สามชิ้นเล็กๆเองแต่ว่าทำไมมันแน่นท้องเนาะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นร้อนเพราะว่า ออสเตรเลียวันนั้นมันก็อากาศร้อนด้วยเนาะมันก็คงจะใช่แหละแต่ซินดี้ก็เลยว่าโอ้ไม่ได้แล้วต้องฟักทองเลยนะขนาดโรยเกลือ ดูก็ยังมีวิบากเนาะขนาดกินอย่างดีแล้วเนาะ <laughs> มันก็ยังแน่นแน่นร้อนนะ แขนเขินนี่มันร้อนมันมันจะเอาพิษออกค่ะมันมันจะต้องออกไอ้ถ้าโดยวิธีไหนไอ้ซินดี้ก็รีบไปนั่นแหละมาล้างไปดีท็อกออกเลยดีท็อกออกว่าโอ้โหมันมีความสุขมันมันโล่งไปเลยว่าโอ้โห คนยังชั่วว่ะอะไรอย่างเงี้ยบอกกับตัวเอง
<chuckles>
คนคนยังชั่วค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากเลยนะแต่ว่ามันก็ ก็ก็แล้ววันนั้นเรื่องที่ว่าให้ขอโทษสามีแล้วบอกบอกคุณนกด้วยนะที่คุณนกซินดี้ขอขอ ขอขอโทษสามีแล้วนะเขาก็บอกว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ happy แล้วเขาบอกว่า
อืม
ฉันน่ะ sorry you ไปแล้วไม่ใช่ฉันขอโทษเธอเขาก็ยิ้มใหญ่เลยนะเขาก็ยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็ฉันขอโทษเธอนะที่เธอให้ฉันรู้จักกิเลสของฉันฉันฉัน
อืม
sorry นะว่าฉันต้องขอโทษเธอนะซินดี้อ่ะเขาก็ย้ำอีกนะเดี๋ยวซินดี้ก็ก็ขอโทษพูดตามคุณคุณนกแล้วแหละขอโทษแล้วค่ะขอโทษแล้ว
อืม อืม <chuckles>
ก็คงก็ก็คงแค่นี้ก่อนเขามีเอาแต่เรื่องแบ่งแบ่งปันก็ยังแจกอยู่แหละค่ะก็ก็ยังแจกอยู่ก็ได้แจกลูกค้าเก็บทุกคนแหละเพราะผลไม้ที่ที่บ้านต้นไม้นะลูกบลูเบอรี่ ราสเบอรี่มันมันเยอะก็ถอนถอนถอนไปแจกเขา ได้คนหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าต้นแหละแต่สามีก็บอกว่าเฮ้ย เธออย่าไปถอนเยอะเพราะว่าอันนี้มันแพงอยู่ที่อยู่ที่ร้านมันแพงมากเลยเอาไว้ปลูกเองไม่เป็นไรยิ่งถอนมันยิ่งขึ้นค่ะ ซินดี้ก็แจกแจกได้เก็บทุกคนลูกค้ายิ่งแทงก็ยิ่งถอนก็ยิ่งขึ้นแล้วก็มาดองอันนี้มาทำอันนี้ มันเชอรี่เขียวนะเชอรี่เขียวที่บ้านมันมันมีมันมีตั้งหลายต้นแต่อันนี้มันจะหวานหวานอมเปรี้ยวนะก็ซินดี้ก็ดองไว้ให้ไว้แจกเพื่อนตอนคริสต์มาสเนาะดองไว้เยอะๆแหละหม้อใหญ่ๆแล้วก็เอาไปทำน้ำยาน้ำยาซักผ้าด้วยมันรสเปรี้ยวทำได้ใช่ไหมคะซินดี้ก็ไปทำยาซักผ้ามันรสออกเปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวหวานแต่หวานมากอร่อยก็เลยทำอันนี้แล้วก็ทำน้ำยาซักผ้าด้วยก็เอาไว้ใช้เองส่วนมากจะทำน้ำยาซักผ้าค่ะก็ได้แล้วก็ได้แบ่งปันแค่นั้นแต่ว่าเข้าหมู่กลุ่มก็ได้เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนาะวันนั้นก็เข้าไปเข้าไปเข้าอะไรอะไรสายด่วนสองสามรอบนะแล้วก็หายไปเองเนาะเพราะมันยุ่งช่วงนี้มันก่อนคริสต์มาสแล้วมันยุ่งแล้วซินดี้ก็จะรีบรีบทำงานเก็บเงินเพราะว่าจะรีบกลับไปอยู่ไทยค่ะอีกสี่ปีก็เลยต้องเก็บเก็บโกยเงินก่อนจะไปซื้อที่
ค่ะ
จะไปซื้อที่ของพี่สาวเขาจะขายให้ก็เลยว่าจะไว้ไปปลูกป่าไปปลูกอ่ากสิกรรมไร้สารสารพิษอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยจะต้องรีบเก็บเงินไปซื้อที่ของพี่สาวก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะคงแค่นี้ก่อนค่ะดรนิดหน่อยเจริญธรรมค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะค่ะซินดี้มาส่งการบ้านในหลายๆเรื่องนะคะที่
สาธุค่ะ
เป็นประโยชน์จากการที่ท่านได้บำเพ็ญเรื่องปรับสมดุลด้วยนะคะแล้วก็เรื่องที่ฟังมติจากหมู่กลุ่มฟังหมู่กลุ่มไปแล้วก็เอาไปแก้ไข เรื่องราวที่ท่านเคยส่งการบ้านครั้งที่แล้วนะคะก็ได้ความยิ้มแย้มแจ่มใสของคนในครอบครัวนะคะอนุโมทนาด้วยค่ะ
สาธุค่ะ